อ่าท่านที่รับไปนะคะถามว่าดินดินที่ปลูกกวักเงินกวักทองใช้ดินแบบไหนคะครูอันนี้นะคะหากรับไปแล้วต้องการจะเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินปลูกตัวนี้เลยนะคะดินลักษณะดินที่เราจะปลูกต้นกวักเงินกวักทองก็คือแบบนี้สังเกตดูเนื้อดินนะคะเป็นดินร่วนดินร่วนที่มีอินทรีย์ ดินใบก้ามปูหรือจะเป็นดินที่มีใบไม้นะคะใบไม้ผุๆพังๆเราก็จะหมัก หมักรวมเอาไว้อยู่นะคะใครไม่มีก็ไปซื้อที่ท้องตลาดได้เลยนะคะท้องตลาดจะมีขายนะคะบอกเขาว่าดินใบก้ามปูหรือดินร่วนนะคะก็หากไม่มีจริงๆนะคะก็ดินที่บ้านเราเป็นดินใต้ร่มไม้กวาดๆมาปลูกก็ได้แล้วเติมปุ๋ยคอกเข้าไปนิดนึงนะคะตัวนี้เป็นดินที่ครูหมักเอาไว้แล้วนะคะก็จะเป็นดินร่วน ลักษณะเนื้อดินเป็นแบบนี้เลยนะคะก็มาดูวิธีการปลูกกันเลยนะคะสำหรับต้นนี้ ใช้เป็น ใบไม้ผุๆลองไปที่ก้นกระถางเขาไม่เรื่องมากนะคะตัวนี้เราก็สามารถปลูกลงไปได้เลยนะคะอ่ะ ใส่ดินลงไปนิดหน่อยอ่าเดี๋ยวเติมลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ถอดตัวนี้ออกจากกระถางวิธีการนะคะวิธีการถอดออกมาก็ใช้นิ้ว ดันลงไปที่ก้นกระถางนะคะใช้นิ้วดันแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ดึง ดึง เออนะคะ แบบนี้เอง อ่ะเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปนะคะรากแบบนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะเพราะว่ารากของเขาก็ไม่ไม่เยอะมากเราไม่ต้องตัดแต่งก็เอาวัชพืชออกนะคะวัชพืชด้านบนเราก็ดึงออกนิดนึงอ่าเดี๋ยวมันจะไปแย่งอาหารนะคะดึงวัชพืชออกวางลงไป อ่าแล้วเราก็ดิน กลบลงไปเลยนะคะดิน อ่าใส่ลงไปเลย ดินดีมากๆนะคะตัวนี้พวก ว่านจะชอบเป็นดิน นะคะดินร่วนตัวนี้ ถ้าดินไม้ประดับเราต้องไปผสมมะพร้าวสับนะคะตัวนี้ก็เป็นดินใบก้ามปูเราก็นำมาปลูกได้เลย อ่าวันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปรดน้ำ แล้วก็รดราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ครูสอนไปนะคะสำหรับต้นนี้อ่าเดี๋ยวเรารดน้ำ อ่าแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรดน้ำกัน อ่ามารดน้ำกันน้ำที่รดนะคะใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็อย่าลืมนะคะใส่เข้าไปด้วยสองลิตรก็ใส่สักสองช้อนแกงนะคะ อ่า อ่าเสร็จแล้วคนให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วก็ลดราดลงไปเลยก็เสร็จเรียบร้อยนะคะวันนี้เปลี่ยนกระถางตามนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะได้ไม้มงคล ตั้งตกแต่งบ้านนะคะ รดอย่างอื่นได้ด้วยนะคะตัวนี้ จุลินทรีย์ดีมากๆเอาละค่ะวันนี้ครูไปก่อนนะคะก็ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินได้รับไปแล้วก็เปลี่ยนตามที่ครูบอกนะคะ ขอให้มีความสุขกับการปลูกไม้มงคลนะคะสอนสร้างรายได้จากไม้มงคลข้างบ้านก็เรียนรู้แล้วก็ช่องนี้นะคะใครมีต้นไม้อยู่ก็ทำตามขั้นตอนของครูได้เลยนะคะรู้จักต้นไม้ดูแลต้นไม้เป็นนะคะก็นำต้นไม้ออกมาโพสต์ขายนะคะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ